นะคะ
ถ้าเรื่องนี้ก็5ปีครับ
5 ปี
5 ปีใช่
อืม
ก็ถ่ายทำกันเป็นช่วงๆนะครับ
จ้ะ
ช่วงๆ แล้วก็ผมว่าหลักๆคงเว้นเพราะว่าโควิดด้วยแหละ
อืม
นะครับแต่ว่าก็ ใช้คำว่าดูเหมือนจะนานแต่จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้เติมให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้น
จ้ะจริงๆมันมีงานที่แบบว่าติดต่อเข้ามาแล้วต้องแบบยกเลิกไปก่อนบ้างไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
ครับ ช่วงโควิดเหรอฮะ
อย่างช่วงโควิดเองหรือว่าก่อนหน้านี้เองอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะต้องหยุดหมดไงต้องหยุดหมด
อืม
ก็เป็นช่วงที่ทำอะไรไม่ได้มั้งช่วงนั้นใช่ไหมฮะ
อืมอย่างการรับ
แต่หลังจากนั้นตอนนี้กลับมาหรือยังคะมีงานอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาแล้วผมว่าจังหวะที่พอทุกคนเริ่มปรับตัวนะครับกับ การดำรงชีวิตในรูปแบบใหม่เนี่ยผมคิดว่าการทำงานก็ดีการเตรียมตัวหรือว่าการวางแผนอะไรเนี่ยมันก็จะคุ้นเคยมากขึ้นใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
ตอนนี้พี่ตุ้ย งานนะคะแน่นแค่ไหนคะพี่ตุ้ย งานเราแน่นแค่ไหน
ก็ค่อนข้างนะครับค่อนข้างน่าจะเป็นช่วงเดือนที่ผ่านมานี้แหละนะครับที่จะค่อนข้าง
ค่ะ
มีอะไรต้องทำเยอะพอสมควร
อืม ช่วงนี้จริงๆมีถ่ายอะไรอยู่ไหมคะพี่ตุ้ย
ถ้าเป็นงานถ่ายยังครับยัง แต่ว่าเป็นงานแสดง ที่ออกมาเนี่ยก็จะมีThe Lake บึงกาฬนี้นะครับแล้วก็จะมี13 Lives 13 ชีวิตนะครับอันนั้นก็จะเป็น
ค่ะ
ภาพยนตร์ที่ออนทาง Prime Video
อืม
นะครับก็สามารถรับชมได้แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นละคร
จ้ะ
นะครับทาง PPTV เรื่องกักนักรักเสลย Don't Touch My Dad
แสดงว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาพี่ก็มีงานแบบว่าเอ้ยสต็อกไว้ให้แบบว่ารอปล่อย
ผมทั้งหมดเกือบผมว่าทั้งหมดนะครับ
จ้ะ
ทั้งหมดถ่ายช่วงก่อนโควิด อ๋อมีเรื่อง 13 Life ที่ถ่ายระหว่างโควิดแต่ไม่ได้ถ่ายที่นี่ไปถ่ายที่ออสเตรเลีย
อืม
เพราะฉะนั้นคืออย่างกักนักรักซะเลย ถ่ายก่อนน่าจะสัก3ปีแล้ว นะครับ
อ๋อ
บึงกาฬนี่5ปีใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ของ 13 Life นี่ก็คือปีที่แล้ว
อืม
นะครับประมาณสักปีเศษๆแต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ผมว่าน่าจะก่อน ช่วงสงกรานต์ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับน่าจะก่อนเดลต้ามั้ง
อืม
นะครับ ก็ได้ไปทำงานที่นู่น นะฮะแต่พอกลับมานี่ก็เต็มที่เลยโอไมครอน
เป็นไงบ้างคะ
แฟนๆถามหาเยอะไหมคะเพราะพี่ตุ้ยเองก็หายไปจากหน้าจอแบบนานมาก
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้หายไปถ้าไม่นับโควิดนะครับ
อืม
ก็เรียกว่าเรื่องงานแสดงก็ยังมีอย่างต่อเนื่องแหละแต่เพียงแต่ว่าจังหวะที่พอจะลอนช์งานจริงๆเนี่ยมันก็จะต้องขยับไปขยับมา
อืม
ขยับไปขยับมายังไงก็ไม่รู้ออกมาเดือนเดียวกันหมด
ค่ะ ซึ่งพอมีโปรเจกต์แต่ละทีก็คือโปรเจกต์ใหญ่เลยเหมือนกันที่ออกมา
ก็จะเป็นภาพยนตร์นะครับเป็นภาพยนตร์ที่อย่างที่บอกคือเป็นภาพยนตร์2เรื่องในเดือนนี้แล้วก็ละครอีก1เรื่องนะครับเพียงแต่ว่ารูปแบบของบึงกาฬนี้ก็จะเป็นสามารถชมได้ทางโรงภาพยนตร์นะครับทั่วประเทศ
อืม ค่ะ
18 สิงหาคมนี้ นะครับส่วน 13 Life นี่ก็จะเป็นทาง Prime Video ทาง Prime Video สำหรับ 13 Life ก็จะเป็นอีก ผมว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ภูมิใจนะจริงๆก็ภูมิใจ
ค่ะเออเออ
ใช่ฮะคนละแบบกระแสรับดีไหมครับ
ดีมาก
แล้วครับครับก็
ตอนที่รับการติดต่อมาเป็นยังไงบ้างคะพี่ตุ้ย
ตอนติดต่อตอนแรกต้องบอกว่า ตื่นเต้นเลยครับตื่นเต้นคำว่าตื่นเต้นคือมัน เราไม่ได้คิดหรือไม่กล้าคาดหวังมากดีกว่านะครับแล้วก็ ตื่นเต้นตั้งแต่ casting เลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นการ Zoom casting กับผู้กำกับเลยอะครับมันก็จะ
ค่ะ
สั่นๆหน่อย
โอ้โห
นอกเหนือจากเรื่องผลงานแล้วสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะพี่ตุ้ยค่ะ
โอ้ตอนนี้เต็มที่ฟิตครับ เต็มที่ครับ
อยู่รอดปลอดภัยเนาะพี่เนาะ
อ่า
ปลอดภัย
ติด
โควิดยังไม่มี
โควิดอะไรอย่างนี้อ่ะ
ฮะ
หลายคน
ก็ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราปกติแล้วครับไม่ได้รู้สึกต้องกลัวต้อง ระแวดระวังอะไรมากเพียงแต่ว่าก็ไม่ประมาท
อืม
ครับ
คือพี่ตุ้ยยังรอดอยู่ใช่ไหมคะยังไม่เป็นวัยรุ่นสองขีดใช่ไหมคะ
เอาไปแล้วครับ
เอาไปเรียบร้อย
ครับสบายแล้วครับ
สบายแล้ว
สบายแล้ว ผมถึงฝั่งแล้ว
ไอ้ขอย้อนกลับไปที่ 13 ขอย้อนกลับไปที่ 13 Lives นิดนึงค่ะพี่มันเป็นหนังที่แบบว่าฮอลลีวูดคือใหญ่มากจริงๆอะค่ะพี่โปรเจกต์นี้มันสร้างความภูมิใจให้กับเรายังไงบ้างอะค่ะพี่
ครับ
วาง
ภูมิใจครับจริงๆต้องบอกว่าการทำงานมันก็คือมาจากความตั้งใจที่อยากทำทุกงานให้ภูมิใจเสนอ
ค่ะ
นะครับแต่โปรเจกต์นี้มันเลยความคาดหวังและความคิดของเราไปเยอะมาก แล้วก็โอกาสที่เราได้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นความโชคดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า เรื่องราวด้วย
ค่ะ
ทีมงานผู้กำกับด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่อยู่ในประเทศเรา
อืม อืมมันเป็นเรื่องจริง
เองเลยนะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมว่าก็อยู่ในใจประทับใจของคนไทยทุกคนแล้วเรื่องเป็นเรื่องราวที่ประทับใจคนทั่วโลกนะครับ
อืม ค่ะ
สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกผมเชื่อว่า
อืม
เรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นอกจากผมที่เป็นส่วนเล็กๆมากๆนะครับในการที่จะมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในการสื่อสาร
ค่ะ อืม
ชีวิต ที่ทุ่มเทเสียสละนะครับเพื่อสร้างความหวังเพื่อ
อืม
ภารกิจหนึ่งภารกิจนะครับอย่างที่บอกว่าโอเคภารกิจมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้คาดหวังหรือมันเลยความคาดหวังไปแล้วแต่ว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้นะครับแล้วสิ่งที่มันเลยเหตุและผลไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมเชื่อว่ามันคือความหัวใจที่ร่วมแรงร่วมใจกัน
จากคนที่ดูข่าวในวันนั้นจนกลายมาเป็นผู้แสดงเองแล้วก็ต้องเป็นนักแสดงจริงๆในชีวิตจริงด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะมันแตกต่างกันยังไงบ้างพี่
ครับ ครับ ยอมรับเลยอ่ะผมดู ตอนดูข่าวอะครับได้เห็นจดหมายของโค้ชเอกที่เขาเขียนออกมา
ค่ะ
คือน้ำตาไหลเอง ไม่รู้อ่ะปกติก็ไม่ค่อยดูอะไรก็ไม่ได้แบบแต่มันเหมือนกับแบบว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นชีวิตคนจริงๆมันเป็นหัวใจของคนจริงๆมันเป็นความรู้สึก จริงๆของมนุษย์จริงๆ ที่เป็นเหตุการณ์ที่เขาเหมือนกับแบบ เขาเหมือนกับแบบเขาไม่รู้เขาจะได้ออกมาหรือเปล่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะได้
ค่ะ
มีชีวิตต่อไปอีกเท่าไหร่ สภาพในถ้ำเป็นยังไงออกซิเจนเป็นยังไง
ค่ะ
ผมว่ามันก็คือสิ่งที่มันจริงที่สุดแล้วก็ตกผลึกที่สุดสำหรับมนุษย์ทุกคนว่า
ค่ะ
ในที่สุดมนุษย์ก็มีแค่นั้นนะครับในที่สุดแล้วจะเห็นไม่เห็นจะรู้ไม่รู้
อืม กองกอง
เรามีความหวัง
กองต่างประเทศเขาทำงานกันยังไงบ้างพี่
ครับ เขาผมใช้คำว่าผมจะคงไม่พูดถึงสเกลไม่พูดถึงขนาดไม่พูดถึงอะไรครับ ผมใช้คำว่าทุกอย่าง flow
อืม
นะครับทุกอย่าง ค่อนข้างจะเป็นการทำงานที่ไหลลื่นนะครับคือผมไม่อยากจะใช้คำว่า
ค่ะ
มืออาชีพหรือไม่มืออาชีพเพราะว่าการทำงานของเราก็มืออาชีพอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ทุกอย่างในค่อนข้างจะไหลลื่น
ค่ะ
นะครับไหลลื่นในมุมของ การวางแผนการเตรียมงานการสื่อสาร
อืม
มันทำให้ทุกอย่าง มันค่อนข้างที่จะโฟลว์มากๆ
ติดใจงานฮอลลีวูดไหมคะพี่
มีใครไม่ติดใจอะ
เออ
<laughs> แหม มันก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติมันถือเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคือมีโอกาสดีๆเข้ามาแน่นอนครับเร
ค่ะ อืม
พอฉายออกไปมีเริ่มมีคนติดต่อมาอีกไหมคะพี่ตุ้ย
าภูมิใจ
มีหนังเรื่องอื่นมาไหมคะพี่แบบ
เออเรื่องอื่นที่เป็นแบบ
สักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างครับมีบ้าง
อืม เล็งไว้ไหมคะ say yes เลยไหมคะ
<laughs> ก็ค่อยๆดูครับค่อยๆดู
อ่า
ครับส่วนใหญ่เป็นแพลตฟอร์ม
<laughs> อ๋อแพลตฟอร์ม
จะเป็นแพลตฟอร์ม
แสดงว่ามีเรื่องที่กำลังพิจารณาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มีครับมี
อืม พี่ตุ้ยเล่นมาหลายบทแล้วมันยังมีบทที่พี่ตุ้ยรู้สึกว่าแบบยังอยากพิสูจน์ตัวเองในเรื่องนี้อยู่ไหมอะพี่
ผมว่ามันแต่ละงานนะครับแม้ว่าจะเป็นบทในรูปแบบเดียวกันมันก็จะมีเสน่ห์มีความท้าทายไม่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าบริบทของ บทประเภทเดียวกัน มันก็จะอยู่ในบริบทของเรื่องราวที่มันแตกต่างกันไปเสมอเพราะฉะนั้นวิธีคิดในสถานการณ์เดียวกันแต่อยู่ในบริบทที่แตกต่างกันมันก็จะทำให้การตีความการสื่อสารมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
มันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือพอมองในมุมนี้เราจะมีความรู้สึกว่าทุกงานสำหรับเราถ้าเราเข้าใจมันแล้วเราจูนกับมันติดแล้วเราเห็น มิติที่มันดึงดูดเห็นมิติที่ท้าทายเนี่ยผมเชื่อว่า งานทุกงาน มันท้าทายหมดมันมีความหมายกับเราหมด
ตัดสินใจเลือกรับงานพี่ตุ้ยดูอะไรเป็นหลักอะ
หลักๆก็คงง่ายๆครับคือถ้าเราอ่านพล็อตเราอ่าน ชีวิตของ character นั้นๆแล้วเราจูนติดอะคำว่าจูนติดคือแปลว่าเราเห็นมนุษย์คนนั้นเราเห็น มุมมองจากตัวเราที่สามารถไปสวมวิญญาณของ character นั้นๆได้แล้วสามารถสร้างมิติ นะฮะสร้างความละเอียดละออหรือการปฏิสัมพันธ์ กับ partner หรือนักแสดงอื่นๆเนี่ยมันมี เขาเรียกอะไรมันมี groove ที่ดีอ่ะผมก็เชื่อว่ามันก็จะก็คงจะเป็นแบบนั้นมากกว่าที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันสนุกในการที่จะเดินทางในเส้นทางการเล่าเรื่องนั้น